ตอนนี้อาตมาขอเวลาไม่ได้ ลงทำวัดไม่ได้ลงบิณฑบาตไม่ได้อะไรใครไปหาไปพบก็พยายามตัดนะเวลาเพราะว่าจะเร่งเขียนหนังสือ ให้ออกทันงานอโศกรำลึกไม่ไม่ ไฟจุดก้นก็ไม่ทำอย่างว่าแล้วมัน <laughs> ไปทำไฟจุดก้น เร่งแล้วก็ทีนี้ทำไปทำไปมันก็กลายเป็นเรื่องยากยากก็ต้องช้า ไอ้ถ้าจะไม่ทำแล้วก็แม่มันก็ทำอย่างนี้ดีกว่าจะจะทำแต่เพียง ง่ายๆเพลินๆกว้างๆระนาบตื้นๆก็คิดว่าระนาบตื้นๆก็คนก็รู้ๆกันอยู่แล้วผู้รู้ทุกทั้งหลายท่านรู้เรียน เรียนประเภทจบด็อกเตอร์มาทางด้าน โลกาภิวัตน์เลยอะไรพวกนี้ท่านก็รู้กันหมดแล้วในแนวระนาบรอบโลกนี่มันก็รู้กันทั่ว เขาก็พูดกันถึงได้ทั้งนั้นอาตมาคิดว่าอาตมาคงไม่ไปแย่งเขาพูด จะดีกว่า จะพูดก็เพียงพูดผ่านๆเพื่ออ้างอิงประกอบเป็นคร่าวๆไปบ้างเท่านั้นเองแต่ถ้าจะเจาะลงไปในรายละเอียดของแนวกว้างก็ตามอาตมาคิดว่าอาตมาคงไม่ ไม่ไม่จำเป็นจะต้องทำมากนัก นะก็เลยคิดว่านี่ไหนก็เขียนเป็นหนังสือแล้วก็เลยเอาแนวลึกดีกว่า ก็เลยต้องเขียนแนวลึกไปแม้มันจะยาก มันจะลึก แม้จะออกมาคราวนี้แล้ว คนอ่านรู้เรื่องมั่งไม่รู้เรื่องมั่งก็ไม่เป็นไร เพราะว่ามันต้องทำเอาไว้อาตมาก็อายุมากแล้วก็คิดว่ามันจะต้องทำแล้วก็คิดว่ายิ่งเขียนแล้วก็ยิ่งเห็นว่าเราจำเป็นจะต้องเขียนหนังสือ ซึ่งอาตมาก็ตั้งใจจะเขียนหนังสืออีกหลายเล่ม ตั้งใจไว้อีกเล่มหนึ่งที่พูดไว้แล้วก็คือเล่มที่จะชื่อว่าศาสนาพุทธ ซึ่งจะเขียนอย่างสำคัญเลยเล่มนั้นก็คงจะต้องเขียนเล่มอื่นๆก่อน เล่มเล็กเล่มน้อยก็คงเขียนไปเรื่อยๆก่อนเพื่อเก็บข้อมูลที่เราจะได้มี skill มีทักษะเก็บไว้เพื่อที่จะเอาไปไปใช้ประกอบไปตอนโน้นอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ก็ เขียนแล้วก็รู้เขียนแล้วก็ได้หลักฐานได้ข้อมูล ได้อะไรอะไรเพิ่มขึ้น ก็ยิ่งเห็นชัดเจนเลยว่าศาสนาพุทธเนี่ย พูดกันวันวิสาขบูชาเลยว่ามันหมดไปแล้วจริงๆ นี่ก็พูดใหญ่ พูดใหญ่ พูดชนิดที่เรียกว่าฟังแล้วมัน เหมือนกับเรารู้อยู่คนเดียว มันหมดไปแล้วมันมัน คือเท่าที่อาตมาก็ว่าอาตมาตรวจสอบตามความรู้ของผู้รู้ ของ ประเทศไทย ก็รู้กันอยู่ว่าใครรู้บ้างในประเทศไทย ตำรับตำราท่านเขียนออกมาท่านแสดงออกทางพูดทางเปรยทางอภิปรายทาง บรรยายอะไรก็แล้วแต่แสดงออกทางภูมิจนกระทั่งตัวท่านเองอยู่ในฐานะอย่างนั้นอย่างนั้นอะไรก็เป็น ส่วนประกอบที่เอามาไว้สำหรับ เราได้รู้ว่าท่าน คือใครแค่ไหนอะไรก็พอประมาณ ประมาณได้อย่างนี้เป็นต้นเท่าที่เราจะมีภูมิประมาณอาตมาก็ใช้ภูมิอาตมาประมาณ คนอื่นๆก็ใช้ภูมิของแต่ละคนประมาณทั้งนั้นแหละ อาตมาก็ว่าอาตมาก็พอรู้ว่าในประเทศไทยมีใครบ้าง มีอย่างไร แล้วเนื้อหาสาระที่ท่านมีกันก็อย่างไรอะไรก็พอรู้ๆกันอยู่ ก็เห็นแนว ก็สอดคล้องกันแหละนะในประเทศไทยที่เห็นก็สอดคล้องกันอยู่เยอะเห็นต่างกันไปก็รู้ๆกันอยู่แล้ว ในส่วนต่าง มุมนี้ที่จริงไม่ใช่มุมที่เหมาะเลยที่จะนั่งนะ เพราะว่าใครมองแล้วไม่เห็นหน้าอาตมาหล่อมันเป็นซิลูเอตหมดเลย หน้าอาตมาเป็นเงาดำหมด ใช่ไหมมองมาเนี่ย นี่ไม่ดีตาเพราะคุณจะตาบอดเอาด้วยนะมอง <laughs> มันสวนกับแสง ก็เอาก็ทำไงได้มันคงมันไปเคลื่อนย้ายเสียเวลาก็คงแม่ก็ หลบๆเอาก็แล้วกันแสง มองหน้าอาตมาคงมองไม่ได้เพราะมันชนกับแสงพอดีก็มอง ไม่ต้องมองหน้าก็ได้นะถึงยังไงหน้าก็อาตมาก็ยัง สดใสอยู่อย่างเดิมนะ คนชมคนชม ว่าหน้าแจ่มใสถึงแม้จะแก่หน่อยก็ยังแจ่มใสอะไรเงี้ย อาตมาก็เห็นว่ายิ่งเขียนหนังสือเข้าไปก็ยิ่งค้นคว้ายิ่งสอบทาน ตามหลักฐานพระไตรปิฎกหลักฐานพระบาลีด้วยหลักฐานอะไรต่างๆนานาในรายละเอียดของความหมายของคำของความ ของเนื้อหา แม้ที่อาตมาจะหยิบเป็นส่วนๆออกมาก็ตาม ก็ยิ่งเห็นชัดเจนว่าโอ้ เขาเพี้ยนไปมาก เพี้ยนไปจริงๆมันไม่เป็นมันไม่เป็นศาสนาพุทธแล้ว นั่นก็อันหนึ่งที่เห็นชัด ที่อาตมาเห็นชัดกว่านั้นก็คืออาตมาเอาแนวที่อาตมาเข้าใจเนี่ยแหละมาสอนพวกเรา มายืนยันกับพวกเรามาประกาศกับพวกเรา และพวกเราก็เข้าใจได้ เข้าใจ แล้วก็เอาไปประพฤติเอาไปปฏิบัติเอาไปพิสูจน์ จนกระทั่งเกิดผล เกิดผลจริงๆเลย มาถึงวันนี้ ยี่สิบสามสิบ ปีเท่านั้นอาตมาทำงานมาโดยเอาทฤษฎีหรือเอาแนวคิดหรือเอาหลักเกณฑ์หลักการต่างๆที่อาตมาเข้าใจว่าต้องอย่างนี้มันถึงจะถูกต้องศาสนาพุทธ เอานั่นแหละมาประกาศจนทุกวันนี้พวกเราก็รับไปมากบางน้อยบางใครได้ไปสมบูรณ์เท่าไหร่ก็แล้วแต่ บางคนอาจจะได้สมบูรณ์แต่ปฏิบัติน้อยหนึ่ง นะ จะมีหลายคนมั้งอย่างนี้นะ ก็รู้ดีชัดเจนนะแต่ปฏิบัติมาได้น้อยเดียวเสร็จแล้วก็เอาแค่นี้ก่อน นะก็ไประเริงอยู่อะไรก็เยอะ แต่ถึงกระนั้นก็ตามผู้ที่เอาจริงๆจังๆมาปฏิบัติให้ได้มากพอสมควรจนกระทั่ง เห็นชัดเจน อาตมาว่าอาตมาไม่ตาถั่ว ไม่นะมันร้อน อาตมาไม่อาตมาว่าอาตมาไม่ตาถั่วนะอาตมาเห็นชัดเจนพวกเราเนี่ยละ ลด ได้ ละลดมาตั้งแต่ทางวัตถุ นะวัตถุสมบัติ นะ ละลดมาตั้งแต่วัตถุสมบัติ ลดความโลภ นะเอาแต่เฉพาะเฉพาะความโลภกันบ้าง ลดลดความโลภลดออกไป นะไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สริงคารบ้านช่องเรือนชานเข้าของเครื่องใช้ไม้สอยอะไรต่างๆนานา ลดติดลดยึด ลดรสอร่อยหรือรส ที่เราเคยเสพเคยหลงแล้วก็เสพได้เสพสมใจว่าได้มีได้เป็นได้ใช้ได้ครอบครองอะไรก็ตามใจ เราก็เป็นสุขแล้วเราก็จนกระทั่งจางคลายไปในใจพูดอย่างนี้คุณทดตรวจสอบใจตัวเองไปด้วย ที่อาตมาพูดนี่ตรวจสอบไป ก็ลดลงไป ปล่อยได้วางได้ไม่จริงจังไม่จีจ๋าไม่ไปเสียแรงเสียเวลาเสียเงินทองกับสิ่งนั้นๆอีก ไม่ไปติดตามไม่ไปจีจ๋ากับมันไม่ไปหมายตามแฟชั่นตาม อะไรอีกขนขวายจะต้องแสวงหาแล้วก็กอบโกยมาสะสม มาครอบครองอะไรอีกลดลงไปจริงๆลดลงไปจนเห็นชัดเจนว่าเป็นไปจริงได้ แม้กระทั่งธนบัตรเงินทอง ก็ไม่โลภโมโทสันติดยึดกันจริงจัง กันตะกละตะกลามกันเหมือนกันก่อนได้ ลดลง ไม่กอบโกยไม่ไปเที่ยวแย่งชิงอะไรกันจัดจ้าน โดยอาตมาพยายามที่จะใช้ระบบ Boonniyom ให้เห็นว่าเราจะพยายามอย่าเป็นโลภโมโทสันเอาเปรียบเอารัดหรือว่าอย่าไปตะกละตะกลามอะไรได้พอสมควรก็รู้จักจับจ่ายรู้จักและแม้ที่สุดไม่ต้องสะสม ไม่ต้องสะสมเพราะเราก็ลดการสะสมลงมา จนมีจำนวนหนึ่ง ทิ้งเลย เป็นพวกคัคคันธาปหายะ เรียกว่าสละทรัพย์สริงคาร สละและที่จะไปล่า หรือจะไปสะสมอีก ไม่ล่าไม่สะสม แล้วก็ เอาชีวิตมาปฏิบัติ แม้จะเป็นฆราวาส ไม่จะเป็นฆราวาส ก็อาจหาร ทิ้งทรัพย์สริงคารมาอยู่ในสภาพฆราวาสเนี่ย มาปฏิบัติ บางคนสิบปีไปแล้วบางคนยี่สิบปีก็มี เป็นฆราวาสนี่แหละ เป็นฆราวาสในรูปของอนาคาริกะ อนาคาริกะคืออะไร อนาคาริกะก็คือผู้ที่ไม่ยึดติดบ้านช่องเรือนชานทรัพย์สริงคาร ไม่ต้องสะสมไม่ต้องไปยึดว่าเรามีเราเป็นละ ไม่ต้องมีเงินไม่ต้องมีทอง มีบ้างใช้บ้างเล็กๆน้อยๆไม่มีเลยก็ไม่ต้องใช้อะไรอย่างนี้เป็นต้นมามีชีวิตอย่างนี้ บ้านช่องเรือนชานเป็นของตัวของตนก็ไม่ละ ไม่ไม่ต้องมี อาศัยส่วนกลางไม่ต้องมีบ้านมีเรือนอะไรนอนพักไปตามที่พออาศัยใช้สอยก็ใช้ชีวิตกับ ที่จะเป็นที่เรือนที่พักอะไรก็ว่ากันไปได้พอสมควรอย่างนี้เป็นต้น ก็ทำได้จริง ทำได้ก็ยังเห็นด้วย ที่มาทำแล้วก็ไม่ได้ถอยถอยไม่ได้หมายความว่าเลิกราบางคนอาจจะมีกิเลสอยู่ พอมาทำถึงขั้นนั้นก็รู้สึกว่าตัวเองก็ยังจะพวักพวนกลับไปกลับมาบ้าง แต่ก็รู้ลึกๆรู้ด้วยญาณปัญญาอยู่ว่า มันก็นี่ดีกว่า ที่อาตมาพูดไปนี่ฟังนะพวกคุณฟังแล้วก็ตรวจสอบ ตรวจสอบความรู้สึกความเข้าใจความจริงที่เราเป็นเรามีของเราเองแต่ละคน ว่ามันจริงไหมที่อาตมาพูดนี่มัน มันมันมีสภาพที่มันเออเข้าเรื่องเข้าราวนี่ไหม มันไม่ง่ายหรอก เรื่องพวกนี้เรื่องโลกุตระมันไม่ง่ายไอ้ทรัพย์สริงคารบ้านช่องใครก็ไม่พูดโลกุตระกันหรอก เขาพูดบ้างท่านพุทธทาสพูดบ้าง อ่าแล้วก็มีบางคนอาจจะพูดบ้างใครๆก็ไม่เด่น ก็มีท่านพุทธทาสพูดเด่นมากที่สุดในเรื่องโลกุตระนอกนั้นก็ไม่โลกุตระกันโลกียะวนเวียนอยู่นั่นแหละแม้ต่อจะจะระดับปราชญ์ที่พูดกันอยู่ในเมืองไทยขณะนี้ก็ไม่ได้โลกุตระอะไรเลย ศาสนาพุทธนี่เด่นโลกุตระ แล้วโลกุตระนี่เราจะทำให้เป็นสุขโลกุตระนี่เราจะกอบกู้บ้านเมืองโลกียะเขาก็เป็นศาสนามีอยู่เยอะแยะมันก็ช่วยอย่างนั้นนะหมุนเวียนไปชะลอแล้วก็หมุนเวียนไปไม่แน่ไม่เที่ยงไม่แท้ไม่แน่ไม่นอนไม่มี อ่าอวินิปาตธรรมนิยตธรรมอะไรมันไม่มีหรอก ไม่กับ ไม่ ตกต่ำเป็นธรรมดาจนเที่ยงแท้มาในทิศทางพวกนี้ละลดลงมาได้ก็เป็นขั้นเป็นตอนขึ้นไปจนกระทั่งถึงขั้น ยืนหยัดยืนยันเลยเที่ยงแท้เลยถึงขั้นตัตตาอวิตตาอนัญญตตาอะไรอย่างนี้เป็นต้นที่อาตมาอธิบายมามากมายแล้ว มันมันไม่เป็นหรอก ขอยืนยันนี่ว่าไปแล้วก็ดูเหมือนดูถูกศาสนาอื่นเขา ศาสนาอื่นเขาไม่เป็นหรอก เป็นศาสนาพุทธและต้องพุทธโลกุตระจึงจะเป็นอย่างนี้ ถ้าจิตไม่ถึงขั้นเข้ากระแส จิตไม่ถึงขั้นลดละกิเลสออกไปจริงๆจนกระทั่งจิตมันมีโอปปาติกะโยนิเกิดใหม่เกิดเป็นจริงๆเข้าในภูมิของโลกุตตรภูมิเป็นภูมิของคนที่เป็นบุคคลที่เป็นอริยบุคคลจิตจะต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดการเปลี่ยนใหม่เกิดใหม่ มีทั้งปัญญามีทั้งเจโต มีทั้งปัญญาที่เข้าใจชัดแล้วเจโตหรือจิตนี่มันก็ลดละจางคลายจนถึงขั้นรอบ รอบที่เข้ากระแสโสดาสกิทาอนาคาอะไรอย่างนี้เป็นต้น ต้องจริง เมื่อจริงแล้วจึงจะมีสภาพที่จะเกิดกันเป็นสังคมกลุ่ม เป็นคนที่มีทั้งอาชีพการงานการพูดการคิด มันจะเป็นทิฏฐิสามัญญตา มันจะเป็นความเห็นร่วมที่สอดคล้องเป็นแนวเดียวกันทิศทางเดียวกันเป้าหมายเดียวกันสาระอัตถะ มันจะมี อ่ามันจะมีอัตถัญญุตามันจะมีความรู้ทิศทางรู้ที่มันตรงกัน นี่เป็นต้น นะมีแล้วเราก็มามีหลักเกณฑ์ร่วมกันเรียกว่าศีลสามัญญตา มีหลักเกณฑ์อย่างเงี้ยยกตัวอย่างง่ายๆที่อาตมาพาทำมีหลักเกณฑ์ของพวกเราว่า อ่าคนจะมาอโศกนี่ต้องไม่กินเนื้อสัตว์ ไปนั่งมังสวิรัตินี่เป็นต้นนี่เป็นหลักเกณฑ์ที่อาตมาตั้งไว้เป็นกรอบแรกที่ใช้เป็นบุญญาวุธหมายเลขหนึ่งมาปึ๊ด เอา เอา ทั้งๆที่มันโอ้โหถูกต่อต้านนี่ไม่ได้มังสวิรัตินี่ถูกต่อต้านอาตมาสาธยายกันปากเปื่อยเลย สู้กับเขามาขนาดหนักจนกระทั่งกลายเป็นทั้งงัวทั้งควายเป็นทั้งยักษ์ทั้งมารเป็นทุกอย่างไม่ใช่ยักษ์มารเป็นงัวเป็นควายเป็น เทวทัตเป็นอะไรพวกนี้เขาใส่หนัก สู้มาจนกระทั่งพวกเราก็ เอาแฮะ ศีลข้อนี้ก็เอาหลักเกณฑ์อย่างนี้ก็เอาอย่างนี้เป็นต้น หรือแม้ที่สุดมาหลักเกณฑ์ต่างๆหลักเกณฑ์ว่าคุณอาตมาพูดกลางๆนี่ว่าแต่หลายคนก็ทำอยู่ทั้งหลายคนทำยังไม่ได้และหลายคนยังไม่ได้ไม่เหมือนมังสวิรัติมังสวิรัติดีได้ได้ดีกว่าง่ายกว่า เช่นหลักเกณฑ์นี้เช่นหลักเกณฑ์บอกว่าเราจะต้องหัดมาจน นี่ก็เป็นหลักเกณฑ์ แนวแนวทางหลักเกณฑ์เราจะต้องมาหัดจนลดละจนลงมา เออเชื่อแฮะ จนดีกว่ารวยนะเออเชื่อ แต่ไม่รู้เชื่อสนิทใจหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย สนิทใจไหมเนี่ย จนดีกว่ารวยเชื่อจริงไหมเนี่ย แต่มันยังลดละไม่ได้เท่านั้นเอง มันยัง ยอมรวยดีกว่าถึงยังไงล่ะก็เชื่อก็เชื่อแต่ยอมรวยก่อน ยังไม่ยอมจนทีเดียวอะไรเงี้ยนะก็ไม่เป็นไรแต่ลึกๆอาตมาเชื่อว่านี่แหละคือปัญญามันชัดเจนแล้วมันไม่เถียงละ มันเข้าใจละแต่กิเลสเรารู้ว่าเรากิเลสเท่านั้นเอง นะ เอ๊ะทำไมเนี่ยฝนไม่ไม่ไม่อนุเคราะห์เราเลยเหรอ นะที่คนอื่นว่าแม่ไม่ตกให้เพราะเรามาแล้วตกเลยเอ๊ะเล่นเรายังไงนะอ้าวก็ไม่เป็นไรก็เอายังไงยังไงก็ไม่ให้นานนะก็ไม่เป็นไรก็สรุปหรือว่าลี่ๆ ฮะ อะไร วิไม่เป็นไรหรอก ไม่เป็นไรแม่อะไรกันขนาดนั้นเอาละก็ฝนตกก็เราก็ค่อยๆดีลงกันแล้วกันนะ อ่าเดี๋ยวจะมาแรงดูท่าทีจะมาแรงด้วย นะ ก็อาตมาว่าอาตมาได้พาพิสูจน์หรือพาทำมาจนกระทั่งอันนี้แหละอาตมาย้ำแล้วว่านอกจากอาตมาจะลองว่าคนอื่นๆแล้วเราก็ดูผลว่า ผู้มาปฏิบัติเนี่ยมันมันเป็นไปได้ไหมอาตมาเห็นอยู่ว่ามันไม่ง่ายมันเป็นโลกุตระมาทวนกระแสจริงๆยากแต่ก็ทำได้แล้วก็รู้สึกว่า เป็นสุข สุขอย่างนี้สุขอย่างวูปสโมสุขสุขอย่างสงบหรือว่าสุขอย่างลดละลงมาแล้วก็สงบแล้วก็สบายอะไรเงี้ย ก็ทำได้ นะอาตมาก็เห็นว่าอ่ะ ศาสนาพุทธเป็นไปได้ อย่างลงในเมืองไทย มาถึงปีนี้แล้วก็เกิดขึ้นมาเรื่อยๆนี่จะอาตมาบวชมาจะครบสามสิบปีที่ทำงานนี้ ก็คิดว่าก็ได้ผลพอสมควร อ่าเพราะงั้นก็ท่านให้เทศเท่านี้ ฝนท่านให้เทศเท่านี้แล้วก็เลยก็คิดว่าเอาละถึงยังไงก็ยอมท่านนะนะ อ่าคิดว่าเราไม่น่าจะไปฝืนกันมากเกินไปก็ขอ สรุปลงไปว่า เมื่อเรามั่นใจ ตามกาลเวลาและได้ทดสอบกันมาคนละมากปีบ้าง น้อยปีบ้างก็ตามยิ่งคนมากปีแล้วแล้วก็มีความเห็นมีความเข้าใจอย่างแท้จริงได้ทดสอบได้เอาจริงมาขนาดนี้แล้วอาตมาก็ขอย้ำด้วยคำว่า ศาสนาพุทธที่หยั่งลงนี้มันไม่ใช่เรื่องสามัญ มันเป็นเรื่องวิเศษ มันเป็นเรื่องวิเศษที่มิวิสามัญที่วิเศษ ที่จะเป็นประโยชน์ต่อมนุษยชาติทั้งโลก เพราะฉะนั้นทุกคนนี่เร่งเถอะ จะสามสิบปีอาตมาก็แก่ลงแก่ลงแล้วด้วยอาตมาทำงานไปเร่งแล้วก็เพื่อพัฒนาให้ตัวคุณนั่นแหละได้และมันจะช่วยมนุษยชาติทั้งโลกด้วยเพราะมันกำลังเกิดเป็นรูปธรรมที่จะเป็นระบบของศาสนานำอย่างที่นี่ชุมชนพึ่งพาชุมชนพึ่งตนเองชุมชนอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดเนี่ยก็เกิดจากเราเป็นมวลของมนุษย์และทำให้เกิดมนุษย์ชุมชนเกิดวัฒนธรรมเกิดกิจกรรมเกิดงานการเกิดอาชีพเกิดบทบาทเกิดลีลาอะไรก็แล้วแต่เกิดองค์รวมกันเป็นสภาพทั้งหมดนั่นน่ะ มันก็มาจากแกนของศาสนาที่เราได้ทำมาจนกระทั่งแม้แต่รัฐแม้แต่ทางการแม้แต่อะไรก็มาเพ่งมองว่าเออหมู่ชนพวกนี้แปลกดูดีแล้วก็เข้าเข้าเข้าแก๊ปนะเพราะว่าก็เคย ดูชุมชนมาหลายชุมชนแล้วก็รู้สึกว่าชุมชนนี้แหละแข็งแรงและเป็นไปเข้าล็อกเข้าตากรรมการว่างั้นเราใช้สำนวนสมัยใหม่เข้าตากรรมการที่สุดแล้วเราไม่ได้หลงตัวเองนะมันมีหลักฐานพวกนี้ยืนยันมาอยู่จริงมันก็ขอให้พวกเราช่วยกันทำให้สมบูรณ์ที่สุดให้แข็งแรงที่สุดเข้มแข็งที่สุด และมีปริมาณมากด้วยคุณภาพยังเพิ่มได้ ปริมาณก็เพิ่มได้ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเพิ่มทั้งคุณภาพแต่ละคนต้องมาทำที่ตนเอง คุณภาพเพิ่มปริมาณเพิ่มเราจะได้ช่วย ทั้งประเทศไทยกอบกู้ประเทศไทยที่วิกฤตกันมากแล้วตอนนี้ก็หนักหนาสาหัสจะโค่นจะฆ่ากันแล้วทั้งทางรัฐบาลก็ตามทางอะไรก็ตามนะก็ คิดว่าพวกเราจะเป็นผู้ที่จะช่วยมนุษยชาติประเทศชาติแน่นอนเอาละเอาแค่นี้ก็แล้วกันเอวัง อืม อ่า เอาเอาเอาละ อ่ะกราบพระธาตุเลยกราบพระธาตุเลยดีกว่านะไปกราบพระธาตุไม่ต้องหันมากราบอาตมากราบพระธาตุเลย อ่ายังไงเราวันนี้วันวิสาขบูชาขึ้นมาก็ต้องกราบลงก็กราบอะไรนี่อาตมากราบพระธาตุอยู่บ่อยๆ